สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนสามนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงกว่าๆนะครับ นะฮะก็จะพามาชมนะฮะรถ ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ก็ผมอยู่ในโกดังรถเข้าใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับนะจะพานะฮะคุณลูกค้านะครับมาดูรถนะฮะ ครอบครัวนะครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก นะครับ วันนี้ก็หยิบนะครับมาทำรีวิวแนะนำนะครับคันนี้เลยนะครับ จะเป็น โตโยต้า Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ขับสองนะฮะปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะครับนะเป็นป้ายทะเบียน สี่กไก่วแหวน หกเก้าเก้าสี่ นะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านะฮะเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะทำไมผมถึง นะครับอยากมาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูคันนี้นะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับคันนี้นะฮะราคาทางเพชรยนต์นะครับขายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับไม่มีประวัติล่าช้าไม่มีติดแบ็คลิสต์นะครับ จัดยอดได้เต็มเลยนะครับแล้วก็ คันนี้ก็จะได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะนะครับสี่ปีผ่อนอยู่เอ้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับห้าปี สองจุดเก้าเก้า นะครับหกปีก็ สามจุดแปดเก้า นะครับนะลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาสอบถามเบอร์นะครับที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับย้ำอีกครั้งนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์นะครับ ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับในส่วนของการออกรถนะครับนะฮะก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะฮะ คันนี้นะครับก็จะเป็นรถปลดระวางนะครับกับทางหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางเข้ามานะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวมีประวัติศูนย์เลยนะคันนี้ถึงที่ผมหยิบมาให้ทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะและก็ในส่วนของสภาพรถนะครับทั้งภายนอกและ ภายในนะครับก็ดูนะครับสวยนะครับไม่มีประวัติไม่มีแบบช้ำนะฮะทางภายนอกผิวสีต่างๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับบอกได้เลยว่าแค่ไปล้างขัดสีก็ รับรถได้เลยนะฮะไม่ต้องไปเก็บงานอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะคันนี้ก็ดูไฟหน้าของเขานะครับใสๆอย่างนี้เลยนะฮะคุณลูกค้านะครับนะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับนะสวยๆเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับอาจจะให้ดูนะครับในส่วนของตัวความเดิมความสวยของตัวรถนะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขัดออกนะฮะขัดออกให้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ลงในส่วนของ รายละเอียดของตัวสีตัวรถนะครับ กันชนหน้าแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ นะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะนะครับคันนี้สวยงามสวยงามมากๆนะครับเป็นรถปีสิบหกนะฮะไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะได้เป็นยางนะครับ ยาง Bridgestone นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับนะดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับคุณลูกค้านะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับไม่มีนะครับ ประวัติจมน้ำน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับเป็นเดิมๆเลยนะครับเรารับประกันเลยในส่วนของ body โครงสร้างนะครับนะขณะถ่ายทำอยู่ผมก็สตาร์ทตัวเครื่องเลยนะครับเพื่อจะให้คุณลูกค้าได้นะได้ฟังในส่วนของเสียงเครื่องด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแม็กนะฮะแม้แต่แม็กนะครับยังไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณลูกค้านะครับนะคันนี้จะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับดัมเบรกหลังนะนะครับนะก็แม็กก็จะเป็นขนาดขอบ สิบแปด นะครับนะขอบ สิบแปด เป็นยางนะครับ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ นะฮะในส่วนของ body นะครับไม่มีริ้วรอยนะฮะให้ดูชัดๆเลยนะครับรอยคมสันต่างๆนะครับ นะคมสันต่างๆเดิมๆเลยนะครับ นะกระจกพับปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับนะแม้แต่บันไดนะครับยังไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ นี่นะฮะ นะฮะที่ผมหยิบมาคันนี้เพื่อมาทำรีวิวนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ผมมองมองแล้วมันสวยนะครับมันสวยไม่ต้องไปเก็บแล้วนะครับแล้วก็เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าด้วยนะครับว่าได้มาออกรถกับผมนะบอกได้เลยว่าได้รถสวยแน่นอนนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับในส่วนของด้านหลังอ่าให้ดูก่อนจะไปด้านหลังให้ดูคัสซีหน่อย นะครับคัสซีนะครับ นะครับไม่มีรอยสนิมเลยนะครับลูกค้าไม่มีรอยสนิมเลยนะ นะครับดูยางขนาดปีสิบเก้านะครับยางขอบยังดอกยังลึกๆอยู่เลยนะครับ นะแม็กแบบแบบว่าไม่มีริ้วรอยเลยทั้งสี่ด้านเลยนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับในส่วนของตัวบอดี้รถเนี่ยก็คือสวยๆเลยนะครับ นะไฟท้ายนะฮะของเจ้า Fortuner คันนี้เขาให้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ นะฮะกันชนหลังนะฮะ นี่ดูจะให้ดูกันชนหลังนะฮะลูกค้า ตัว นะครับช่องไฟต่างๆนะครับสนิทเลยนะครับไม่มีแบบระยะห่างนะสนิทจากโรงงานเลยนะครับนะสีก็ นะครับไม่มีเพี้ยนนะครับนะ นี่เลยนะครับคันนี้เขาให้มานะครับในส่วนของด้านหลังเขาให้มาเป็นกล้องถอยหลังนะครับให้มาเป็นตัว ไฟทับทิมไฟตัดหมอกนะครับกระจกด้านหลังติดไล่ฝ้ามาให้แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับนะครับเดิมๆนะครับ นะเดิมๆเลยนะครับนะมีไฟเบรกดวงที่สามเสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามนะครับบนหลังคานะครับไม่มีรอยด่างนะครับไม่มีรอยด่างเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยด่างเลยนะครับนะฮะ สีเงาเลยนะฮะนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง คันนี้นะครับก็จะเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้ด้วยนะครับ เพียงกดเราจะกดจากรีโมทก็ได้ หรือว่าเราจะกดตรงด้านหลังนี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ เป็นประตูไฟฟ้าอ่าให้ดูรายละเอียดภายในนะครับนะก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของน็อตนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับนะฮะในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะครับตะเข็บอะไรต่างๆเดิมๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะรอยเม็ดอาร์ตรอย คิว ซี จากโรงงานนะครับนะฮะ น็อตไม่มีขยับเลยนะนะรอยคมสันต่างๆเดิมๆเลยนะครับ แม้แต่น็อต นะฮะไฟท้ายก็ไม่เคยขยับนะฮะกันชนหลังก็ไม่เคยขยับนะฮะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านในนะฮะเดี๋ยวผมทำความสะอาดนะครับซักฟอกให้สะอาดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะรอยรอยต่างๆตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับนะฮะ นี่เลยแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ ด้านหลังเนี่ยแทบไม่ต้องไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนะแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ อาจจะแบบ สำนักงานอาจจะวางของอาจมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า นะการันตีได้เลยว่าเบาะสวยๆเลยนะครับนะฮะ นี่ ในส่วนของ โตโยต้า Fortuner คันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแอร์ราวนะครับสามตอนเลยนะครับอ่า เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ เครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่เลย นะอ่ะเราจะปิดก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับปิดออโต้เลยนะครับ เพิ่มความสบายสะดวกสบายนะฮะเวลาลูกค้าไปเดินห้างอะไรอย่างนี้นะครับซื้อของมาเยอะๆนะครับ เพียงกดตรงรีโมทฝาท้ายก็เปิด ลูกค้าก็เอาของไปวางได้เลยนะครับ สะดวกสบายจริง ๆนะครับ อ่ามาดูด้านหน้าภายในกันต่อนะ ผมจะให้ดูในส่วนของด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างนะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนะตรงนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแว็กนะครับ รับรองได้เลยว่าสวยสวยงามกริบเลยแหละนะครับ นะฮะในส่วนของตัวกรมสันต่างๆนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ นะอ่ะจะให้ดูนะครับตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะครับ ของตัวรถนะครับสปอตรอยสปอตจากโรงงานนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ นะเบาะก็จะเป็นเบาะดูนะฮะสภาพเบาะให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตึงๆนะครับ ตึงๆเลย ไม่มีรอยขีดขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ในส่วนของตัว ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ประมาณสามคนนะ แล้วก็เขามีที่วางแก้วมาให้ด้วยแบบกดนะครับ นี่สะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว นี่นะครับที่เสียบนะฮะอาจจะมืดหน่อยนะครับเพิ่มแสงหน่อยนะครับที่เสียบนะครับไฟบ้านนะครับก็สามารถเสียบได้ชาร์จโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะครับ power outlet มาให้ นะครับสวยๆเลยนะนะฮะด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับไม่มีรอย ตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นะหลังคาก็เจิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับนี่แผงประตูฝั่งคนขับนะจะให้ดูนะครับ ริ้วรอยไม่มีเลยนะฮะคุณลูกค้านี่นะครับรถสวยจริงๆนะครับรถสวยจริงๆฮะไม่น่าเชื่อนะฮะรถปีสิบหกนะฮะสภาพได้ คลิปขนาดนี้นะครับนะไม่ใช่ทุกคันนะครับคุณลูกค้านะครับอันนี้ผมคัดพิเศษเลยเพื่อมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับความสวยของตัวรถนะครับนะคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะ นะในส่วนของตัวเบาะฝั่งคนขับก็จะมี ย่นๆหน่อยนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับก็จะเอาไปแบบนี้ก็ได้หรือว่าอยากให้ผมแก้ไขก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับ นะฮะในส่วนของตัวพนักพิงนะครับมีถลอกตรงนี้หน่อยนึงนะครับนะฮะมีถลอกหน่อยนึงนะฮะตามการใช้งานเนาะรถมือสองนะครับ นะฮะแต่ว่าได้สภาพ body โครงสร้างเดิมๆผมก็ว่าคุ้มแล้วนะครับนะเป็น push start พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะได้เป็น ไมล์นะครับไมล์ที่ผมบอกนะครับไมล์น้อยด้วยคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับเป็นไมล์ multi func เอ้ยเป็นไมล์แบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับนะสวยๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ วิทยุนะครับจะได้แบบ touch screen นะฮะ touch screen นะมี Navigator นะครับรองรับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นะครับสามารถรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะฮะสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับแอร์ก็ให้มาเป็นแบบออโต้นะครับนะมี วี เอส ซี กันลื่นไถลกันหลุดโค้งนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้หมด Power Outlet มาให้นะครับในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับคันนี้เขาให้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับนะแล้วก็เขาเพิ่มมาในส่วนของโหมด Eco Mode เวลาขับในเมืองนะครับ Power Mode ก็เวลาขับ ต่างจังหวัดนะครับนะฮะก็ริ้วรอยไม่มีนะครับริ้วรอยไม่มีนะ ตรงนี้นะครับด้ามเกียร์ก็จะถลอกถลอกหน่อยนะครับนะฮะ นะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวคอนโซลนะครับคอนโซลก็ สวยๆนะครับไม่มีริ้วรอยเลยใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับนี่เลยนะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น cool box นะครับเก็บความเย็นได้นะครับนะเอกสารต่างๆอยู่ครบนะครับคู่มือคู่มือนะครับ นะอยู่ครบหมดเลยนะนะครับไฟห้องโดยสารด้านบนนะครับติดหมดเลยนะครับติดหมดเลยนะ นี่นะครับติดหมดเลยนะครับนะ แล้วก็กระจกเดิมๆนะครับแล้วก็ที่บังแดดนะครับก็จะมีไฟมาให้ด้วยทั้งสองข้างเลยนะครับ สนใจนะครับก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับรับรองได้เลยว่าลูกค้านะครับนะดูรีวิวนี้นะครับตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะว่าผมรีวิวนะครับตรงไปตรงมานะครับ นะครับไม่มีรถไม่มีสภาพแบบว่าย้อมแมวแน่นอนอ่ะมาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้ผมสตาร์ทตัวเครื่องอยู่นะครับอ่าก่อนอื่นเลยให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับเดิมๆไม่มีขยับเลยนะ นะครับรอยซีลเดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะ รถห้องเครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตอนนี้เครื่องนิ่งมากนะครับไม่มีรอยเยิ้มรอย ซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมเลยนะครับ หม้อน้ำก็เดิมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง สอง จี ดี นะครับเป็นรถเดือนมกราปี สองพันสิบหก ต้นปีเลยนะครับ นะ สวยๆแบบนี้เลยนะสนใจนะครับมาทดลองขับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ นะบอกได้เลยว่า นะลูกค้าได้ไปคันนี้นะครับ คุ้มนะครับสวยๆเลยนะครับนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งราคา นะครับป้ายแดงก็ล้านกว่านะครับแต่ตอนนี้ราคาไม่ถึงล้านแล้วนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแล้วก็ได้ไมล์น้อยด้วยเราได้สภาพแบบเดิมๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับคุณลูกค้านะครับเพียงร้านขัดสีชวีวันให้เขานะครับสปารถ นะฮะค่าทุงค่าเชื้อให้แล้วก็ลูกค้ามารับได้เลยนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับเครดิตดีเป็นพนักงานบริษัทเป็นข้าราชการนะครับ มาแต่เช้านะครับมานัดผมเลยเก้าโมงนะครับมาเซ็นนะครับรอรับรถได้เลยนะครับเรามีออโต้ให้ปุ๊บ รับรถภายในวันได้เลยนะครับนะถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ นะก็ก่อนจากกันนะเดี๋ยวผม detail อีกทีนะคันนี้จะเป็น All New Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะครับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับ นะแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับนะไม่ว่าลูกค้าอยู่ ตรงไหนของประเทศไทยนะเราไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับฟรีฟรีค่าบริการนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับสำหรับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับคลิปหน้าผมจะพามาชมรถคันไหนอีกหรือเปล่านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ